นี่คือขิง ขิงเป็นคนร่าเริง ยิ้มแย้ม แจ่มใส ขิงไร้ซึ่งความเศร้าหมองทั้งกายและใจ เพราะฮอร์โมนเอนโดรฟินหรือสารแห่งความสุขของเธอ ถูกหลั่งออกมาอยู่ไม่ขาดสาย นั่นจะทำให้เธอมีความสุข และยังมี energy ในการใช้ชีวิตอยู่ตลอดเวลา สาเหตุที่เธอเป็นแบบนั้นได้ ก็เพราะว่าเธอชอบฟังเพลง มีการวิจัยออกมาว่าเพลงนั้นช่วยเสริมสร้างอารมณ์ที่ดีให้แก่คนฟังได้ ทำให้มีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆ และยังช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตได้อีกด้วย นั่นจึงทำให้ขิงชอบฟังเพลงมากๆ ชอบชนิดที่ว่า
เจ สำหรับเรานะ ความรักขาดได้ แต่เพลงขาดไม่ได้ว่ะ
ฮะ ขิงมันจะชอบฟังเพลงสากล เธอฟังจนร้องได้ แต่ทว่าเธอแปลความหมายมันไม่ออกเลย โอเค ขิงฟังเพลงแทบจะ all time คิดเป็นเฉลี่ยแล้วคือ สามส่วนสี่เปอร์เซ็นต์ ของการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเธอ เช่น นอน ฟัง ละเมอ ฟัง กิน ฟัง ช็อป ฟัง โดนวิ่งราว ก็ยังฟัง
<laughs> หมดเนื้อหมดตัวแล้วอะจะเอาตังค์ที่ไหนกินข้าววะ <laughs> เอ้า ทำไมมันดับวะ เพลงก็เปิด เสียงก็เปิดสุด อย่าบอกนะ ไม่
และเธอก็ฟังจนมันพัง
ไม่ไม่
ชีวิตช่างน่าเศร้า
ไม่
อ่ะ เอาเข้าไป
ไม่เป็นไร
เธอเข้า เฟซบุ๊ก เธอเลื่อน เลื่อน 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 โป๊ะเชะ
เสียงนุ่ม เบสแน่น กันน้ำ ไร้สาย แบตอึด คุ้มมาก
เธอ inbox ทันที โดยไม่มีอะไรกั้นพี่
ฮะ
พี่จะทำอะไร
ก็หาตังค์ไง
หาตังค์ยังไง
ก็ให้เขาโอนตังมาให้เขาแจ้งสลิปเสร็จใช่ปะก็เปิด skill คามุยบล็อกหายไปเลยเนี่ยก็ได้ตังค์ละ
พี่รู้ไหมว่าการหาตังค์ด้วยวิธีเนี้ยมันผิดกฎหมาย
โอ้สมัยเนี้ยเขาสอนกฎหมายที่ไหนกันกูไม่เชื่อมึงหรอก
พี่ตามมาตรา สามร้อยสี่สิบเอ็ด ผู้ใดทุจริตหรือหลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความที่เป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้งหรือโดยการหลอกลวงนั้นว่านั้นได้ไปซึ่งทรัพย์สินของผู้ถูกหลอกลวงผู้นั้นกระทำความผิดฐานฉ้อโกงโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
โหสามปีกับอีกหกหมื่นบาทจริงปะเนี่ย
งั้นก็ไปคุยกันที่สอนอไป
เฮ้ยโอเคโอเคพี่เลิกทำแล้วพี่ไม่ทำก็ได้ให้ไปพี่เถอะนะพี่ขอโทษ
โอเค ส่วนขิงอ่ะก็เช็คสินค้าให้ดีก่อนช็อปด้วย แล้วก็รู้จักอ่านเม้นรีวิวซะบ้าง แล้วก็หมั่นสังเกตเม้นให้ดีๆ เพราะบางครั้งก็อาจจะเป็นบอทที่มาเม้นรีวิว แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยสั่งซื้อสินค้า จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลัง
เยี่ยมไปเลยพี่
ถ้าทุกคนไม่โลภและไม่เห็นแก่ตัว จิตใจไม่หมองมัว และรู้จักระมัดระวังและมีสติในการใช้สื่อโซเชียลอยู่ตลอดเวลา เพียงเท่านี้โลกอินเทอร์เน็ตของพวกเราก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ด้วยความห่วงใยจากพวกเรา เรดบิลครับ